สวัสดีครับ VLookup และ HLookup นะครับ มันจะเป็น Function ที่ช่วยทำงานทางด้านฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมา แต่อาจจะไม่เคยใช้ แต่บางคนนะครับอาจจะเคยใช้ แต่อาจจะใช้ได้ไม่ครบทุกประเด็นของมันนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่า Function VLookup และ Function HLookup เนี่ยมันช่วยงานยังไง มันทำงานยังไง มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เชิญชมครับ
หากเรามีข้อมูลเก็บอยู่ในรูปของตารางนะครับ เราสามารถใช้ Function lookup นะครับไปดึงข้อมูลจากตารางมาใช้งานได้นะครับนี้ Function lookup เนี่ยมันมี สอง ตัวนะครับ มันมี VLookup กับ HLookup นะครับแล้วเราจะใช้ VLookup หรือ HLookup เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตารางที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยเราเก็บตารางในลักษณะไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติทุกคนเก็บชื่อเงินเดือนอายุในตารางนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าชื่อที่เราพิมพ์เข้าไปในตารางเนี่ยเราพิมพ์ชื่อแต่ละคนเนี่ยเรียงลงมาในแนวตั้งเห็นไหมครับ แล้วก็เงินเดือนข้อมูลที่เป็นเงินเดือนก็พิมพ์ลงมาในแนวตั้ง อายุก็พิมพ์ลงมาในแนวตั้งนั้นถ้าตารางทุกคนเก็บในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราถือว่าข้อมูลพิมพ์ลงมาในแนวดิ่งลงมาก็คือแนวตั้งนั้น Function ที่เราจะใช้ไปดึงข้อมูลมาเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็น VLookup นะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลเราเก็บลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสมมติชื่อเราพิมพ์ชื่อนะครับมานพนะครับ ละไมนะครับ เนี่ยเราพิมพ์ยาวไปแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็เงินเดือนนะครับเราพิมพ์ยาวไปแนวนอนแบบนี้นะครับก็คือแนวแถวคือแนวโลนะครับ อายุพิมพ์ในแนวแถวแบบนี้นะครับถ้าตารางทุกคนเก็บข้อมูลแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้ Function HLookup ไปดึงข้อมูลมานะครับนั้นจะใช้ VLookup หรือ HLookup เนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เก็บในรูปของตารางนะครับแต่ผมบอกได้เลยนะครับส่วนใหญ่เขาใช้ VLookup มากกว่า HLookup นะครับอันนี้เป็นเพราะว่าอะไร อันนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราเก็บข้อมูลในแนวตั้งนะครับเราพิมพ์ชื่อเรียงลงมาอย่างนี้เนี่ยเราพิมพ์ลงไปได้มากกว่าที่เราพิมพ์ไปในแนวนอนทางนี้นะครับเพราะอะไร เพราะถ้าเราพิมพ์ไปในแนวนอนทางนี้เนี่ยจำนวนคอลัมน์ใน Excel เนี่ยมันจะมีน้อยกว่าจำนวน row ในในใน Excel นะครับ ทีนี้เวลาที่เราเปิด Function VLookup กับ HLookup ขึ้นมานะครับเราก็จะพบว่ามันมีบรรทัดต่างๆให้เราเติมตรงนี้ทั้งหมด สี่ บรรทัดด้วยกันนะครับซึ่งปกติแล้ว Function ทุกตัวเนี่ยเวลาที่มันมีบรรทัดเหล่านี้ให้เราเติมเนี่ยเราจะเรียกบรรทัดเหล่านี้ว่าเป็น argument ของ Function นะครับ argument แปลเป็นไทยว่าส่วนขยายนะครับดังนั้น Function VLookup กับ HLookup จึงมี argument ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับทีนี้ในจุดที่น่าสังเกตนิดนึงคือตรง argument ตัวที่เป็นตัวหนาเนี่ยเป็นมันจะเป็น argument ที่จำเป็นจะต้องพิมพ์เข้ามานะครับเราจะปล่อยว่างไม่ได้นะครับส่วน argument ตัวไหนที่เป็นตัวปกติไม่ได้เป็นตัวหนาเนี่ยเราสามารถจะปล่อยว่างได้นะครับเพราะ argument พวกนี้เนี่ยจะเป็น argument แบบ optional นะครับ แต่เราก็ต้องทราบนะครับว่าถ้าเราปล่อยว่างเราไม่พิมพ์เนี่ย Excel จะหมายถึงอะไรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในแต่ละบรรทัดนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเปิดเป็น Function VLOOKUP ขึ้นมานะครับบรรทัดที่ หนึ่ง lookup value เนี่ยนะครับ มันก็จะให้เราระบุนะครับว่าเซลล์ไหนนะที่เราจะเป็นตัวเงื่อนไขในการไปดึงข้อมูลมานะครับ ส่วนบรรทัดที่ สอง คือ table array นะครับ table array ก็จะเป็นตารางข้อมูลที่เราเก็บอยู่นะครับ เราจะดึงข้อมูลมาจากตารางไหน แล้วก็ระบุลงไปในส่วนของ table array นะครับส่วนที่ สาม column index number นะครับ ก็จะหมายถึงให้ตัวเลขที่ให้เราระบุลงไปว่าเราจะดึงข้อมูลจากตารางมาในคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการจะดึงข้อมูลจากตารางมาในคอลัมน์ที่ หนึ่ง เราก็ใส่เลขหนึ่งนะถ้าคอลัมน์ที่ สอง ก็ใส่เลขสอง ถ้าเลข สาม ก็ใส่เลขสามนะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายคือ range lookup อันนี้เป็น argument แบบ optional ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ range lookup นี้ผมบอกเลยนะครับว่าหลายคนที่เคยใช้ VLookup มาเนี่ย ถ้าถ้าถามว่า lookup value รู้ไหมรู้ table array รู้ไหมคืออะไรรู้ column index number รู้ไหมคืออะไรรู้ แต่พอถึง range lookup บางคนมักจะตอบไม่ได้ว่า ตรงนี้มันมันทำอะไรมันมีประโยชน์ยังไง แล้วบอกเขาตอบไม่ได้ส่วนใหญ่เขาก็เลยปล่อยว่าง พอปล่อยว่างเสร็จกดโอเคปุ๊บมันก็ทำงานได้ แต่พอมันมีข้อมูลอะไรที่ผิดเงื่อนไขไปปุ๊บ ก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับ ผมก็เลยมาขยายความตรงด้านล่างตรงนี้นิดนึงว่าตรง range lookup เนี่ยมันจะใช้สำหรับทำหน้าที่อะไรนะครับนี่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพูดถึง range lookup เนี่ยเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่ Excel นะครับ พาทุกคนไปดู worksheet ที่หนึ่งก่อนนะครับอ่ะสมมุตินะครับ ผมเกิดมีตารางชื่อนะครับ แล้วก็มีเงินเดือนนะครับ แล้วก็มีอายุเก็บอยู่ในตารางแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการจะดึงเงินเดือนกับดึงอายุนะครับ มาแสดงไว้ในตารางข้างล่างตรงนี้นะเงินเดือนกับอายุนะครับ อย่างนี้งั้นถ้าเกิดว่าผมกำหนดชื่อลงไป แล้วผมไปดึงเงินเดือนกับอายุจากตารางนี้มานะครับ กรณีนี้ส่วนตรงนี้ผมต้องใช้ Function เป็น VLookup นะเพราะอะไร เพราะตารางนี้เราพิมพ์ในแนวตั้งลงมาเห็นไหมครับ ชื่อเงินเดือนอายุพิมพ์แนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีตารางแบบนี้ไปในแนวนอนอย่างนี้นะครับ แล้วผมต้องการจะดึงสมมติต้องจะดึงเงินเดือนกับอายุมาอย่างเงี้ยผมต้องใช้เป็น HLookup นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น VLookup ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเงินเดือนของคนคนนี้มานะครับ เงินเดือนของช่องเนี้ย บี สิบเอ็ด นะครับแล้วก็คือลาตีใช่ไหมครับ เงินเดือนออกมาผลลัพธ์จะต้องเป็น แปดพัน แล้วก็อายุของเขาคือ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวใส่สูตรช่องนี้ก่อนนะครับกด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ผมก็จะหา Function VLookup นะเราก็เปิดขึ้นมา VLookup นะครับ มันก็มีบรรทัดเราเติมอยู่ สี่ บรรทัดด้วยกันนะครับ เริ่มจากบรรทัดแรกก่อนนะครับ lookup value ก็คือเซลล์ที่เราจะระบุเป็นเงื่อนไขในการดึง ในที่นี้ผมต้องการดึงเงินเดือนของใครมา เงินเดือนของช่องนี้มา ดังนั้นผมก็คลิกลงไปในช่องนี้ เท่ากับว่า lookup value ก็คือให้เราระบุว่าเซลล์ที่เราจะเป็นตัวกำหนดเงื่อนไขในการดึงข้อมูลก็คือเซลล์ข้างๆ ตรงนี้คือ บี สิบเอ็ด นะครับ lookup value นะครับ table array คือพื้นที่ตารางนี้นะครับ พื้นที่ตารางนี้เวลาเราคุมข้อมูลในตารางนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องคุมหัวตารางก็ได้นะครับ เราคุมเฉพาะ Data ตรงนี้นะครับ ก็คือคุมเฉพาะที่เป็นข้อมูลนะครับ พอเราคุมเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราเกิดใส่สูตรตรงช่องนี้เสร็จแล้วเรา Copy สูตรลงไปเนี่ย จะทำให้ตรง บี สาม ถึง ดี เจ็ด เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น บี สี่ ถึง ดี แปด นะ บี ห้า ถึง ดี เก้า เนี่ยดังนั้นตรง table array ตรงนี้เราต้องเออทำการ absolute ไว้นิดหนึ่งก็คือการใส่ dollar sign โดยการกด เอฟ สี่ นะครับ ใส่ dollar sign ลงไปนะครับ มันก็จะ fix เอาไว้นะครับ เวลาก๊อปสูตรมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตรง lookup value บี สิบเอ็ด เนี่ย อันนี้ไม่ต้องใส่ dollar sign ก็ดีแล้ว เพราะเราก๊อปลงมาจะเป็น บี สิบสอง สิบสาม ก็ดีแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้ column index number ผมต้องการดึงอะไรจากตารางนี้มาครับ เงินเดือนใช่ไหมครับ เงินเดือนตารางนี้อยู่ในคอลัมน์ที่สองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น หนึ่ง อันนี้ สอง อันนี้ สาม นั้นตรงนี้เป็น สอง ก็ใส่เลข สอง ถ้าต้องการจะดึงอายุก็ใส่เลข สาม แต่ถ้าเกิดผมใส่เลขหนึ่งถ้านี่ผมใส่เลขหนึ่งแปลว่าผมดึงอะไรมาครับ ผมเอาชื่อส่งเข้าไปในสูตรนี้ ใส่ส่งละตีไป มันก็จะดึงละตีมาใช่ไหมครับ แปลว่าถ้าเกิดคอลัมน์ index number เป็น หนึ่ง ก็คือดึงชื่อมา ซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาจะไม่เป็น หนึ่ง นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็น สอง สาม เป็นอะไรเป็นต้นไปนะครับ เพราะ หนึ่ง จะเป็นคอลัมน์ที่จะเช็คกับเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับ นั้นในกรณีต้องเป็น สอง นะครับ ก็คือเป็นเงินเดือนนะครับ ส่วน range lookup ตรงนี้อ่าเราดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้มันให้เราระบุ range lookup มีค่าเป็น logical value คือมีค่าเป็น true กับ false นะครับอันนั้นตรง range lookup ตรงนี้คือให้พิมพ์ true กับ false แต่ถ้าเกิดไม่พิมพ์ Excel จะหมายถึง true นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมต้องการให้ range lookup เป็น true ผมก็ปล่อยว่างไปเลย แต่ถ้าเกิดต้องการให้เป็น false ผมก็ต้องพิมพ์นะครับ นี่แล้ว true กับ false แตกต่างกันยังไงนะครับ ตรง true ตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนลองอ่านตรงนี้ดูนะครับก็บอกว่า first column เนี่ย sort in ascending order ก็หมายจึงจะเท่ากับ true ได้ หมายความว่าอะไร first column ก็คือคอลัมน์แรกในตารางนี้เนี่ยจะต้อง sort sort ascending ก็คือเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับดังนั้นถ้าเกิดคอลัมน์แรกในตารางนี้ มีการเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก ตรง range lookup ก็มีโอกาสจะใส่คำว่า true แต่ถ้าเกิดว่าตรงคอลัมน์แรกตรงนี้ไม่ได้เรียงจากน้อยไปมาก ตรง range lookup ให้พิมพ์ false ไปเลยนะครับและในกรณีนี้ถ้าเราดูจากชื่อ เราจะพบว่าชื่อตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เรียงตามตัวอักษรจากน้อยไปมากเลยนะครับ ดังนั้นตรง range lookup ผมก็พิมพ์ false ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่พิมพ์ ผมปล่อยว่างไม่พิมพ์ มันจะหมายถึงอะไรครับ หมายถึง true นะครับนั้นกรณีนี้ผมต้องพิมพ์ false เพราะว่าคอลัมน์แรกในนี้ไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากนะครับกดโอเคนะครับ เรียบร้อยออกมาได้เป็น แปดพัน เห็นไหมครับ เงินเงินเดือนของลาตี แปดพัน ผมก๊อปลงมานะครับคนที่สองพิสิทธิ์ หมื่นสองพัน ละไมหมื่นหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้คือไปดึงเงินเดือนของเขามา ส่วนอายุล่ะอายุอ่ะผมลองกด เอฟ เอ็กซ์ มันจะดึงอายุใช่ไหมครับ ผมจะไปที่ VLookup นะครับ lookup value คือเซลล์ที่เราจะเป็นตัวกำหนดเงื่อนไขในการดึงมาในนี้ก็คือเซลล์นี้นะเราจะเอาเซลล์นี้ไปชนกับคอลัมน์แรกในตารางนี้ แล้วก็ดึงอายุมานะครับ table array ก็คือตารางนี้นะครับ กด เอฟ สี่ นิดนึงเพื่อใส่ dollar sign นะครับ คอลัมน์ index number เลข สาม อายุเลข สาม นะครับ แล้วก็ range lookup ก็เป็น false range lookup คือคอลัมน์แรกไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากนะครับนั้นเดี๋ยวมันจะเอา บี สิบเอ็ด นะไปชนกับคอลัมน์แรกในตารางนี้ แล้วก็ดึงเป็นอายุออกมานะครับกดโอเคปุ๊บได้ออกมาเป็นอายุเห็นไหมฮะเราตี สามสิบ แล้วก๊อปลงมานะครับ เรียบร้อยนี่คือเป็นอายุของพิสิทธิ์แล้วก็ของละไมจากตารางนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ HLookup บ้าง ข้อมูลเกิดตารางเป็นในแนวนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ต้องทำเป็น HLookup นะครับกด เอฟ เอ็กซ์ นะมันก็จะคล้ายๆกันครับ Function มันจะคล้ายๆกัน สอง ตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็น HLookup นะครับ lookup value คือเซลล์นี้นะครับ เซลล์ที่เราจะไปตัวเงื่อนไข table array คือตารางนี้นะไม่ต้องนับหัวตารางนะครับ แล้วก็กด เอฟ สี่ ไว้นิดนึงเพื่อใส่ dollar sign นะครับ row เห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนเป็น HLookup มันจะไม่ถามคอลัมน์แล้วมันมันถาม row ว่าจะดึงมาจาก row ไหน นี่คือ row หนึ่งนี่คือ row สองนี่คือ row สามในที่นี้เราจะดึงมาจาก row ไหนครับ row สองก็ใส่เลข สอง เพราะว่าเงินเดือนใช่ไหมครับ แล้วก็ range lookup ก็เป็น false เพราะว่า row แรกไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากนะครับ กดโอเคได้มา แปดพัน อายุนะครับ มากด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ HLookup นะครับ lookup value ช่องนี้ table array ช่องนี้นะครับ กด เอฟ สี่ ทีนึงนะครับ row เลข สาม แล้วก็ range lookup เป็น false false นี่จะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ กดโอเค สามสิบ เห็นไหมครับ แล้วกลับลงมานะครับ อันนี้คือเป็นการไปดึงเงินเดือนกับอายุ โดยใช้ VLookup กับ HLookup นะครับเอาละครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติมีข้อมูลแบบนี้นะครับ ผมมีตารางแบบนี้นะครับ มีคะแนน test เก็บลงมาเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปมากแบบนี้นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไล่ลงมา แล้วก็มีเกรดตัวอักษรตามนี้ แล้วผมต้องการทุกคนทำการไปดึงเกรดจากตารางข้างบนเนี่ยดึงมาใช้งานในตารางข้างล่างนี้นะครับ อย่างเช่นคนแรกนะครับทำคะแนนได้ ห้าสิบสอง จะได้เกรดอะไร คนที่สอง เจ็ดสิบสาม ได้เกรดอะไร ไปดึงข้อมูลจากจากตารางนี้มานะครับ ตารางนี้เป็นตารางที่เราพิมพ์ข้อมูลในแนวดิ่ง ในแนวตั้ง test ในแนวตั้ง เกรดในแนวตั้ง ถ้าเป็นอย่างนี้เราใช้ VLookup นะครับอ่ะผมกด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ผมใช้ VLookup lookup value คือช่องข้างนี้ตัวที่เป็นเช็คเงื่อนไขนะครับ table array นะครับก็คือตารางนี้นี่ตารางนี้นะครับ กด เอฟ สี่ ทีหนึ่งนะครับ เพื่อใส่ dollar sign นะครับ ต่อมาคอลัมน์ index number ผมใส่เลขสองเพราะผมต้องการจะดึงคอลัมน์สองมา สุดท้าย range lookup range lookup ผมจะเป็น true หรือ false ผมเช็คก่อนนะ ตารางนี้คอลัมน์แรกเรียงจากน้อยไปมากไหมเรียงจากน้อยไปมากนะครับ แล้วถ้ามาเรียงจากน้อยมากปุ๊บ อย่าเพิ่งให้ range lookup เป็น true ต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งด้วยก็คือว่า กรณีของการจะให้ range lookup เป็น true เนี่ยนอกจากคอลัมน์แรกจะเป็น true กับ false แล้วเนี่ยเราจะต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเราต้องยอมรับกรณีที่มันค้นหาไปไม่ถึงบรรทัดถัดไป แล้วให้ย้อนกลับมาที่บรรทัดแรก หมายความว่าไง ยกตัวอย่างเช่นสมมติคนแรกคนนี้มีคะแนน ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง เมื่อวิ่งมาเช็คกับบรรทัดแรกแล้ว มันจะเช็คว่า ห้าสิบสอง มากกว่าเท่ากับตัวเลขนี้ไหม เช่นในกรณีกรณีนี้นะครับ ห้าสิบสอง มากกว่าเท่ากับศูนย์ไหม ถ้ามากกว่าเท่ากับศูนย์ก็ เลื่อนเลื่อนลงไป เลื่อนลงไปนะครับ เช็คต่อมา ห้าสิบสอง นะครับ มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบไหม มากกว่า เลื่อนลงมา ต่อมา ห้าสิบสอง มากกว่าเท่ากับ หกสิบไหม ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ปุ๊บ มันจะถอยกลับมาที่บรรทัดบน แล้วไปดึงคอลัมน์ที่สองใช่ไหมครับ ดึง D ออกมา ถ้ายอมรับตรงนี้ได้ range lookup ก็จะเป็น true เอาใหม่นะครับ ส่วนคนนี้เป็น เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม วิ่งมา เจ็ดสิบสาม มากกว่าเท่ากับศูนย์ไหมอ่า ใช่ เลื่อนออกมา เจ็ดสิบสาม มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบไหมอ่า ใช่ เลื่อนออกมา เจ็ดสิบสาม มากกว่าเท่ากับ หกสิบไหมอ่า ใช่ เจ็ดสิบสาม มากกว่าเท่ากับ เจ็ดสิบไหม ใช่ เจ็ดสิบสาม มากกว่าเท่ากับ แปดสิบไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ปุ๊บย้อนลงมาแล้วก็จะดึง B ออกมาแทน ถ้ายอมรับตรงนี้ได้ ตรงนี้จึงจะเป็น true นั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับตรงกรณีไปดึงแบบเนี้ย แต่ว่าตรงนี้ต่อให้เรียงจากน้อยไปมาก ตรงนี้ก็ต้องเป็น false นะครับ นั้นในกรณีนี้ตรงนี้เป็น true พอเป็น true ปั๊บ ผมจะพิมพ์คำว่า true ลงไปก็ได้ หรือผมไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ เพราะ Excel มันจะ default range lookup เป็น true อยู่แล้ว นั้นในกรณีนี้ผมก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วกัน ถ้าจะเอา true นะครับ แต่จะเอาถ้าจะเอา false ต้องพิมพ์นะ อ่ะ กดโอเคปุ๊บ เสร็จแล้วก๊อปสูตรลงมา เห็นไหมครับ นั้นจะเห็นว่าคนแรกได้เกรด D คนที่สองได้เกรด B คนที่สาม หกสิบสี่ ได้เกรด C นะครับ เอาละครับ นี่ก็คือการสาธิตตัวอย่างการใช้ Function VLookup กับ HLookup นะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Function VLookup และ HLookup นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เอาประโยชน์จาก Function สองนี้ไปช่วยงานนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอตัวต่อไปนั้นผมจะพูดถึง Function อะไรนั้นติดตามในคลิปตัวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ